ดูความป่วนมันออกไปแป๊บเดียว ฉี่หรือเปล่าเนี่ย อ้วน ฉี่หรือเปล่า หือ สนุกอยู่คนเดียว <laughs> ยังไม่เลิกสนุก ยังไม่เลิกสนุกเมื่อกี้ฉี่ใส่ผ้าห่มหรือเปล่า เนี่ยพิสูจน์กินก่อน อันนึง มีฉี่หรือเปล่าเนี่ย อ้วนไม่ได้ฉี่ใช่ไหม <laughs> มันทำไมจะปวดขนาดนี้ อยู่เฉยๆหน่อยไปนอนไปไปนอนไป <laughs> ยิ่งคึกกันอีก ไปนอนไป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  ไป เดี๋ยวพี่ตีเข้ามานะนั่นนู่นนู่นนู่นตีอยู่นู่น เดี๋ยวอยู่นู่น เดี๋ยวตีเข้ามานะเดี๋ยวไม่ได้กินของตัวเองอีกนะ ดูดูดู ดูดู <laughs> มันจะมุดทำไม อยู่แค่นี้ เอาอะไรอีกเอาอะไรอีก จะป่วนอะไรอีก นะหาเรื่องคนอื่นละ ไปหาเรื่องคนอื่นละ เดี๋ยว <laughs> โอ้ยอีกนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว <laughs> ใจเย็น เดี๋ยวอันนี้ก่อนนอนค่อยกินอ้วน เนาะ ก่อนนอนค่อยกิน ก่อนนอนค่อยกินกล้วยนะ ตอนนี้ยังไม่กินเนาะ นะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มีความสุขล้านลานจริงเลยอ้วนเอ้ย อะไรแกจะสุขขนาดนี้อ้วน อ่ะไปไปไปอ่ะจะกินก็กิน มา แล้วตอนก่อนนอนก็ไม่ต้องกินหนมแล้วนะ นั่งลง ก่อนนอนพ่อไม่ให้กินหนมแล้วนะ กินแค่กล้วยนี้พอ อืม อืม อ่ะ ป้อนเท่าไหร่ก็ไม่พอ อ่ะไปเห็นไหมเลิกลั้นลาเลยทีนี้ ง่วงแน่นอนทีนี้ พออิ่มแล้วง่วงแน่นอนทีนี้ <laughs> แลบลิ้นอยู่แผลบๆ <laughs> นิ่งเลยทีนี้ไม่เล่นด้วยเลย <laughs> โอเคครับขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมครับผม ผมรู้สึกว่าไม่มีใครเล่นกับผมแล้วตอนนี้ <laughs> ไปแล้วแยกย้ายกันละ ขอบคุณครับ